พี่น้องตากใส่หัวไว้แล้วพุ่นเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง มันก็จะฮอดสวน เต็มเลย คนอยู่สวน นี่แหละ แต่สาวแคก็เอาอีก เอาอันนี้ลงมาซักเลยเนาะ ก็เลยซักเลยซะ เดี๋ยวมื้อได้ขอดแล้วก็สิบ่ได้ซักพี่น้อง สิบ่มีเวลา สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับสองสาวแคปากเซคือเก่าเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ตอนนี้สาวแคก็ไปซักผ้าห่มเนาะ บ่าวทุ่งก็ <laughs> อุ้มสาด เอาสาดไปซักพี่น้อง เอามาแต่นา มีแต่ปวกกินเนาะ แล้วก็ขี้ฝุ่นขี้ไงนะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาซักอยู่น้ำห้วยเนาะ ซักสาดกับผ้าห่ม ไป เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง มาฮอดห้วยแล้วท่านผู้ชม มาฮอดแล้ว น้ำก็ โอ้ บ่หลายเว้ยเนาะ
บ่
ไป บัดนี้ก็สิไปถูสาดกันอยู่ในน้ำพุ้นแหละ มันมีปิงวะนี่เฮ้ย ย่านปิงเด้เฮ้ย นี่น้ำห้วยพี่น้อง ใสๆ พี่น้อง แนมเห็นหอดดินทราย โอ้ย เบิ่งแข้งพุทโธ เหยียดขาวได้ 50 โต นี่นะพี่น้อง น้ำห้วยก็บ่ค่อยเลิกปานใดพี่น้อง สาวแคก็สิไปซักสาด แล้วปกติก็สิมีวังหม่องเลิกก็เลิกเนาะ นี่ ถือสาดไปแล้วพี่น้อง ไปไปไป ไปซักซอยกันนะพี่น้อง ไปถูซอยกันเลย นี่พี่น้อง บ่าวทุ่งก็ย่างลงไปซักซอยกันเลยพี่น้อง แต่ว่าค่อนข้างแบบฝุ่นหลายหลายพี่น้อง เพราะว่าเฮือนสาวแคมีแต่ฝุ่นเนาะ อยู่แคมทางแน่ แล้วก็อันนี้ฝุ่นก็หลาย เวลายกสาดปัดเฮือนนี่ไงกลุ่มๆ พี่น้อง บ่ได้นะ ต้องเอามาซักทำความสะอาดก่อนพี่น้อง สาวแคเทเฟบไปละเด้อ เทเฟบใส่แล้วก็บางทีก็น้ำไหลเนาะ ก็ไหลไปนำ <laughs> น้ำไหลก็ไหลไปนำนะ เฟบก็ได้ นี่ สาวแคสิขัด สาวแคบ่อยากให้บ่าวทุ่งเพิ่นขัดนะ เพราะว่าถ้าขัดเนี่ยก็ต้องสาวแคเองเนาะ เพราะว่าย้านเพิ่นขัดบ่สะอาดนะพี่น้อง สาวแคแบบเป็นคนแบบขัดเฮิงๆ แน่ให้มันสะอาด ให้บ่าวทุ่งแบบเฮ็ดไวอะ แบบขัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพิ่นก็พอละ สาวแคต้องเอาให้มันแบบสะอาดคักๆ เนาะ เราเป็นคนเทเฟบให้ก็พอ โอ้ น้ำไหลเลยพี่น้องไหล แต่ว่างหมองนี่บ่ค่อยเลิกปานใดบ่คืออยู่ลุ่มกับอยู่เทิงเนาะ อันนี้สิเป็นแบบว่างอยู่กลางๆเนี่ยก็บ่ค่อยเลิก เพราะว่ามันเป็นทรายเนาะ บ่ค่อยเลิกพี่น้อง ถูไปเรื่อยๆ แล้วแหละพื้นหนึ่งพี่น้องเอาไปตากก่อนบัดนี้
อีกสอง
แล้วเนาะพี่น้อง
หน่อยเนาะ
ตอนนี้ก็มาเอาพื้นใหม่อีกต้องนึงพื้นหน่อยบัดนี้ก็สิมาเอาพื้นใหญ่พี่น้อง พื้นใหญ่ไปซักต่อไปถูๆโอ้พื้นใหญ่แฮงคักพี่น้องเอามาแตะหน้าแบบอุ้ยปวกกินเนาะปวกอยู่หน้าก็หลายปวกฝุ่นอยู่บ้านก็หลาย ก็ต้องเอาไปซักหามันแห้งแล้วก็ เก็บไว้นะพี่น้อง ปูกับปูอันเดียวแต่ก็สิเก็บไว้ที่เหลือ พอแบบแขกคนมานะพี่น้องก็พอได้ปู พอได้นั่ง สแขกก็สิคัดต่อไปพี่น้อง คัดถูไปเรื่อยๆคือเก่า ว่าถุงกะลากลงมาอีกพอดีเป็นสองพื้นเลยเนาะ ก็แค่ว่าสิซักทีละอันไปเรื่อยๆว่าถุงก็ต้องลากมาเลย บัดนี้ก็สิถู ของสแค่แหละแล้วก็สิไปถูของมาถุงแปรงมีอันเดียวเนาะ ถูไปนำกับยานเป่งไปนำพี่น้อง นี่พี่น้องตอนนี้ก็ซักถูถูไปเรื่อยๆบาถุงเพิ่นบ่มีแปรงเพิ่น เพิ่นเอาเฟบใส่ถาเดี๋ยวสแค่ถูตัวแหละก็สิไป ถูของเพิ่นต่อเนาะ
ถูหยัง ถูสา
ปีนถูถูแล้วก็ปีนปีนให้มันอันนี้เนาะ ไปทั่วหมด
มันยังหวะ
คัดต่อไปเรื่อยๆบาทุกกระเทเฟบใส่น้ำมันก็ไหลไปหมดเลยพี่น้อง <laughs> เฟบหมดเป็นถุงอ่ะ
ว่าสิให้เพิ่นเอาขี้เป็ดมานะมา
เฟบหมดเป็นถุงแล้ว โอ้เทอย่างเดียวนะเพิ่น แต่แค่ก็สิไปคัดกับเพิ่นก่อนบ่ได้บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเอาเทอันนี้ใส่หลายๆมันก็น้ำไหลไปนำ ตอนนี้สแค่ก็สิไปคัดของเพิ่นต่อนะให้เพิ่นปีนได้ นี่พี่น้องพอได้คัดตอนนี้แหละเนาะ ป้องไว้บ่ได้พี่น้องน้ำมันไหลพัดสาดนี้เลย ให้บ่ทุ่งคัดแทนละบัดนี้ มองงั้นมันขี้ปวกหลายพี่น้อง เอาบัดนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งสักแค่อันนี้สักแค่ผักอะเนาะเพราะว่า สาดอิฐพื้นหนึ่งไหลแล้วเห็นบ่พี่น้องเป็นสีขาวๆหั่นเนาะ แบบไหลไปน้ำน้ำเริ่มเลยสักแค่เริ่มไปเลย มาตาเทเฟบให้บ่ถุงอยู่ไหลไปเลยล่ะพี่น้อง พอสักแค่หันมาอีกทีว่าเอ้าอันหนึ่งมันหายไปไสวะ แนมไปพูนหอดพุ่นเลยพี่น้องเกือบหอดสุกุมา
โอ้จังเลยเนาะ
ไหลลงลมก็คือลมอยู่สุกุมาเห็นเลยพี่น้องเห็นเลย สักแค่ก็ไปนำเอาสาไปเตะหัวเลยบางหนึ่งคนโฮดสวนก็แนมเบิ่งก็หัวนะ ไปนำเอาสารมาก่อนพี่น้องมาดิ ได้สารมาแล้วพี่น้อง <laughs> เกือบหอดสุกุมา ไหลไปเลย หลากสาดมาต่อบัดนี้ คัดไปคัดมาจนลืมสาดไอ้เพิ่นหนึ่ง
อีหวนบอกไว้นะ
นี่พี่น้อง สาดที่สักแค่เธอไปก็แล้วเลยแหละพี่น้อง รอตะบะทุงเอาไปตากนะ เปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งคือเก่า
เอาน้ำไปตาม ยังเนี่ย มันต้องตายกัน
ฮะ
เนี่ย
จับไปตากช่องคน
ฮะ
จับไปช่องคน เย้พี่น้องแล้วแล้วยังจะผ้าห่มบัดนี้
เอาน้ำไปตากนะ
พี่น้องตากใส่หัวไว้แล้วพุ่นเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง มันก็จะฮอตพุ่นเนาะ เต็มเลย คนอยู่สวน มืดพี่น้อง บรรยากาศคือฝนสิตกนี่แหละแต่สักแขกก็เอาอีก เอาอันนี้ลงมาซักเลยเนาะ ก็เลยซักเลยซะ เดี๋ยวมือได้ขอดแล้วก็สิบ่ได้ซักพี่น้อง สิบ่มีเวลา ตอนนี้ก็ซักแล้วพี่น้องผ้าห่มก็เอาไปตากอยู่ทั้งเหือน <laughs> นี่เล็บหมักทั่วได้หลายขนาดพี่น้อง ได้บ่ฮอด10ฟักสำเนาะนี่ โอ้ยหมักทั่วเอาไปตำกิน บ่ค่อยมี
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่